ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป่าอานาบ้าวนาซอแฟนคลับ เอฟ ซี หนุ่มสาวดาวเสียงทันทีตามรับชมคลิปอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับแล้ว มื้อนี้ พาพี่น้อง มาเบิ่งควายครับวันนี้สำหรับผู้มักควายไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ โอ้เพิ่นมีสระนะครับเนาะ มีสระ ควายนอน มื้อนี้พามาบ้านน้องจิกครับบ้านน้องจิกตำบลน้องจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพาเบิ่งมาเบิ่งควาย ของพ่อสีเนาะครับเนาะพ่อใหญ่สีครับนี่โอ้ หน้าเพิ่นหมองเลี้ยงหมอง ผูกหมองลามดีครับนี่ เดินดี นะครับนี่ เขาก็คือสิแม่นทาให้คุ้ยล่ะครับกิน น้ำก็บ่มีเนาะเขาคือสิบ่ได้เกี่ยวดอก สังเกตเบิ่ง ผลบ่มี นี่ครับคุ้ยพอสีครับสี่ตัว พี่น้องเห็นอยากได้คุ้ยไปเลี้ยงเนาะครับ ขายหมดเลยเราว่าถ้าขายเรายากท่านว่า เราก็เฒ่าแล้วนะครับนี่นี่พอสีครับนี่ สวัสดีครับพี่พอ
ครับ
พี่พอไอ้พ่อสีเนาะ
ครับ
พ่อสีบ้านน้องจิก
บ้านหนองจิก
ตำบลน้องจิกอำเภอบรบือ
ครับ
เส้นจากบรบือมาว่าปีนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับอยู่เส้นทางนี้วันนี้พอขายคุ้ยจักโตครับทั้งหมด
ที่โต
สี่โตโอ้
เออ
เป็นคุ้ยแม่หมดสิพอ
คนแม่หมด
อืม
อันนึงแม่ลูกอันนึง เดียวเดียวเดียวสุโตแต่สองสองแม่หนึ่งเดียว
มีสองแม่นี่ได้ได้บ้านได้ลูกเนาะเป็นงัวน้อยอยู่เนาะคุ้ยน้อยอยู่เนาะ
พอนได้ลูก เออแต่ว่าทับไปแล้ว
แต่ว่าทับไปแล้วแม่หนึ่งสองแม่นี่
แม่หนึ่งน้อยอยู่
วันนี้ แม่พุ่นนั่นแม่ลูกเนาะพอเนาะ
แม่ลูกทับไปแล้ว
อืมทับไปแล้วคือกันเนาะ
หงยก
ของยกเอาครับบัดนี้ก็สิพาไล่เบิ่งเทโตเนาะพอเนาะ
ครับ
สิพาเบิ่งราคาเทละโตนะครับนี่ครับ คุยพอสีเนาะครับเนาะนี่ พี่น้องอยากได้ก็จะคอยโทรมาติดต่อเอาเนาะพอเนาะ
ครับ
ก็สิถามเบิ่งราคา อืมคุยเลี้ยง ที่พออยู่เลี้ยงผู้เดียวติเนี่ย
เลี้ยงอยู่ผู้เดียวกับยาย
โอ้กับยาย
เออ
ลูกเต้าไปใส่หมด
ลูกเต้าก็ไปหาอยู่หากินเขาก็ไปอยู่ไกลเขาก็อยากโทษออกว่าพอมีอายุแล้ว
โอ <laughs> เออ พ่อกับเฒ่าเราติ
เท่าแล้ว
อืมเฒ่าแล้วก็
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
โอ้พ่อพักผ่อนแล้วตัวนี้เจ็ดสิบกว่าเนาะ ใครแน่อยู่เลี้ยงควายสี่โตครับนี่เอาครับพี่น้องเห็นมักอยากได้ก็ค่อยโทรมา
ก็ว่ามัน ก็ว่ามันวางหญ้าหลาย
อืม
อันวางลามมี
อืม ก็สิเลี้ยงนี่ก็ย้อนว่าหมองลามมันหลาย
ครับ
ก็ยามดีแน่เนาะพ่อเนาะ
หญ้ามันดี
เออนี่ครับ
แล้วก็ ลูกเต้าก็จะให้ขายว่าพอมีอายุแล้วว่าสุขภาพพ่อก็
อืม เฒ่ามาในเกียร์ชรามาแน่เนาะ
ถือว่า สูงอายุแล้ว
ครับครับ บัดนี้คุยน้อยแม่นี่ อีพ่อสิขายอยู่เท่าไหร่พอ
หาห้าสิบ
ห้าสิบโอ้ราคาห้าสิบโอ้ตัวนี้
ห้าหมื่น
งามตัวนี้เนาะพอเนาะ
ว่ามัน แม่มันดีพอเลยเอาแต่ว่าพอว่าจับพอมันมาดอก
โอ้ แต่ว่าเห็นแม่มัน
แม่มันใหญ่มันเปิดดี
เห็นแม่มันใหญ่มันเปิดกันเลยซื้อมา
ครับเลยปลาคือบ้านที่คึกแม่
โอ้ว่าจะคือแม่เนาะอายุจักเดือนจักปีแล้วพ่อนี่
ผมพอกับว่าได้ถามเขาที่ประมาณปีกว่าๆเนี่ยนี่แหละ
สิเข้าปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ปีแล้วล่ะ
สิเข้าปีกว่าแล้วเนาะ
เออ
เป็นงัวเพศเป็นควายเพศเมียเนาะครับเนาะ
เนี่ย
โอ้หางไงครับ
แม่นี่พอถือตาพอ พอเลยเอา
<laughs> ว่ามันงามถึกตาก็เลยซื้อมาเลี้ยง
เออที่มาเลี้ยง
เออวันนี้ก็ เจ้าของก็เฒ่าลงมาเลี้ยงบ่ไหว
เออ
ลูกเต้าก็อยากให้ขายเนาะ
เออแล้ว เป็นสุขภาพก็ดี
อืมครับนี่ราคาพอเราห้องไว้โอ้สวยครับตัวนี้ลำแข้งลำขาดี ดากหางหางไงนะครับเนาะ เพิ่นห้องไว้หาสิบเนาะครับเนาะนี่ เดี๋ยวหาสิบก็หาหมื่นเนาะ อยากได้จังใดก็ค่อย โทรมาติดต่อเอาเนาะครับเนาะก็สิบอกเบอร์โทรไว้เนาะครับเนาะ อยากได้แม่นี่ราคาหาหมื่นนี่ครับนี่ก็โทรมาเบอร์ศูนย์แปดสาม เจ็ดศูนย์สอง ห้าศูนย์สองสี่พอสีครับทักมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ นี่ครับเจ้าของเล่าเราสีนางถาอยู่เฮียนนี่แหละเนาะครับเนาะ
เห็น
ว่าแม่นแม่น้อยแม่นี่สวยเนาะพอเนาะงามเนาะ
เพราะว่ามันเขาตาพออยู่วัน
อืมคัน
แต่ว่าผู้อื่นกับจักสิว่าจังไหน
คันผู้เฒ่าเบิ่งกะ กะถึกตำราอยู่ เนาะ
พอเบิ่งว่ามันถ่ายมันแม่มันโอ้
โอ้ แม่บักไงเลยบ่พอ
แม่มึงไงถ่ายเปิดบานเบิ่งเซิงว่าปัดโอ้เอา
ปาด เห็นแม่มักลูกเลย
มักลูกเลยมันต้องไปน้ำ แปดแม่แท้ๆล่ะสนุก
<laughs> เออ มันต้องไปทางแม่แทนบ่
ไปทั้งแม่แท้ล่ะสนุก
ครับ
กับเบิ่งเงาหางเงาหยังมันก็เข้าตาแล้วก็ห้วย
แม่ อืม <laughs> เอาครับกล้วยแม่นี่กล้วยน้อยตัวนี้แม่สาวนี่ก็สิอายุสิวางปีเนาะ
ปีเรื่อยๆเนี่ยนี่ล่ะ
พอสีละวาน เห็นแม่มันใหญ่ มันก็สิได้แม่มันอยู่ว่าเราได้ซื้อมา บัดนี้เนื่องจาก
เดี๋ยวว่าหูพอดอก
อืมบ่ฮู้พอ
พอพอว่าได้ถามเพิ่นดอก
อืม
คุยคุยบ่แม่นคุยไปสนาม อยู่เลยไปเอาอยู่บ้าน
ซื้อซื้อน้ำบานเลยบ่
ซื้อแล้วบ้านนี่
อืม
เออ
ซื้อน้ำบานน้ำซองกะซื้อน้ำ
เออ คุยผู้เฒ่าคือคือพ่อนี่แหละ
โอ้ผู้เฒ่าขายเลี้ยงคือกันเนาะ
เรื่องคือกันนี่แหละแล้วผู้ผู้พ่อไปบ่ได้เสีย
โอ้ <laughs>
เสียวันลุ้นคุยนี่มานี่แหละ
โอ้ โอ้ครับหน้าดีครับตาแต้ม ข้อป่องครับ นี่ เล็บตีนเล็บเท่าเล็บตีนดีนะครับแม่นี่เนาะ เบิ่งเบิ่งเล็บถ้าเบิ่งเล็บเนาะครับเนาะ
ยายนี่ว่าโอ้ยใครเสียดายแม่นี่ครับว่าท่านว่ากันยายไม่เห็นพอมาได้เดือนนี่แหละ
ว่า ว่าสิได้มันติ
เสียดายว่า
โอ้มันก็งามได้เลยพอตัวนี้
ไทยมัน
อืม
บาดปึ้งซึ้งว่าท่านว่า
คันซัวมันใหญ่ก็สิก็สิคือแม่อยู่ล่ะผมว่าเนาะ
เมื่อพ่อคิดว่า
อืม
มันใหญ่มานี่เป็นเป็นแม่นี่นี่
ต้องคือแม่แท้เนาะ
ที่เป็นตัว ราคาดีเติบอยู่
อืม เอาครับไม่นี่ห้าสิบครับ ห้องไว้เนาะอยากได้ก็จะค่อยโทรมาหาพอเนาะเอาเบิ่งตัวที่สองอีพอ
นี่แหละ นี่ครับ ไปแล้วนะ
ตัวนี้ท่องท่องสาวบ่
ท้องสาว
ทับได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ได้สองสามเดือนค้าอยู่นี่แหละ
กับผ่านสามรอบผ่านแล้วเนาะ
ผ่านถือว่าผ่านแล้วล่ะ
ทับอีหยังไว้ครับ
ครับเจ้าพายุ
พ่อได้ โอ้ทับเป้าเจ้าพายุมีเบอร์มีใบบ่พอ
มีใบอยู่อยู่บ้าน
อยู่เฮียนติ
ใบอยู่บ้าน
อ๋อมีใบครับตัวนี้ทับเจ้าพายุไว้
หมอเนี่ยมาเสียบให้
โอ้หมอแน็กทับหลอดเนาะพอเนาะ
ทับหลอด
ทับของเจ้าพายุเนาะ
เจ้าพายุ
แม่นี่ก็สูงอยู่ล่าวร้อยยี่สิบ
โอ้ยร้อยสี่สิบเลยแล้วเขามาแทกเราดิ
เฮ้ เขาแท็กเราบ่พอ
เออ ว่าร้อยสี่สิบห้า
เขา อืมเขาแท็กอ่ะ
เขาเทียบว่าร้อยสี่สิบ
พวกพวกไหนมาแท็กพอซุปไหนมาแท็ก
บ้านสองแมวเนี่ยบักที่ยังก็บ่รู้จักเขาดอก
อ๋อ
เขาว่าเกี่ยวไป หาเบิ้งไปเขาฟาร์มบ้านนี่นะบ้าน
อืมครับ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 
บ้านบุ้งพูดถึงบ้านไหน
อืม
แถวนี้แหละ
แม่นี่ทับไป
เจ้าพายุ
เจ้าพายุไว้มีมีใบมีเบอร์เนาะพอเนาะ
มีใบอยู่
มีใบมีเบอร์มีหลอดแต่ว่าขันอยากได้ก็มาเบิ่งเอาอยู่เฮียนเนาะพอเนาะ
มาเบิ่งอยู่เฮียนมาหาพ่ออยู่เฮียนก็ได้
อืม มาหาไอ้พอสีอยู่เฮียนบ้านนี่นะครับบ้านน้องกิ๊กเนี่ยเนาะ อำเภอบอระบือครับ ทับไปสามเดือนแล้วบ่พอ
ได้สามแล้วล่ะ
สามเดือนเป็นท้องแรกเนาะ
ห้องแรก
ครับสวยครับหนาดากไงครับนี่ ทับพอดีเติบพอสมควรอยู่แหละครับเพิ่นมีหลอดมีใบมีเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ กกหางครับเนาะ
พ่อก็เอาโตมันมากันแหละแต่ว่าพ่อมันว่ามันหุ่นมันดีเติบปกับไม่บายมัน
กกหางกกหางไง ดากไง
สูงใกล้ได้ห้าสิบแล้วล่ะตอนนี้เฮ้ยถึง
อืม
ห้าสิบแล้วบ่
ยังบ้านถึงดอกนี้พอ
วันถึงก็ดียังหน่อย
ครับครับอายุไอ้จักปีแล้วครับเนี่ย
ที่สามนี่แหละ
ที่สามได้
มันต้องมันมันจังขี่ขึ้นกล้วย
ได้ทับพอดีเนาะพอเนาะ
อืม
อืม
กล้วยยังต้องได้สาม
บัดนี้ตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่ล่ะพอราคา
ขายสิบสอง
ขายไว้สิบสอง
เออว่าไว้สิบสองเออว่าไว้
ห้องไว้บ่พอ โอ้ราคาเพิ่นห้องไว้เนาะ
เออ
นี่ครับอีพอละห้องไว้สิบสองครับนี่ แม่นี่ทับพอมาดี เป็นข้วย ท้องแรกท้องสาวเนาะพอเนาะ
ท้องสาว
อืมครับ ตัวนี้สิบสองพี่น้องเห็นจังใดบ่อยากได้ก็จะคอยทักมาเนาะครับเนาะ
เออจังมาเบิ่ง
ทักมาต่อได้อยู่ตัวเนาะพอ
เออกะที่ได้อย่างนี้นิดหน่อย
อืม โทรมาต่อรองได้แต่ว่าคัน คันอยากเห็นตัว มาเบิ่งตัวอยู่พี่แห่งดีหลายเนาะพอเนาะ
มาเบิ่งตัวพี่ก่อน
มาเบิ่งตัวออกมาต่อรองกันเอาเนาะครับนี่ว่ามัน ส่ำใดเนาะครับเนาะนี่ครับตัวที่สองครับห้องไว้แสนสองท้องสามเดือน ผ่านท้องทับไปสามเดือนทับไป มีใบมีเบอร์มีหลอดเนาะพอเนาะ
เจ้าพายุ
อืมพับเจ้าพายุไว้ครับ อันนี้คือตัวที่สองครับบัดนี้ตัวที่ตัวที่สามแม่ลูกบ่พอ
แม่ลูกนี่ลูกอ่ะ
นี่บ่ลูกมันน่ะ
เออ
ไล่ไล่ลูกไปหาแม่บ้างน่ะ
ลูก ลูกนี้ได้ เดือนครบปีตุลาวันที่สี่
วันที่สี่ตุลานี่ครบปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเต็มปีเลย
โอ้
พอ
เป็นงัวเพศเมีย
มันคลอดอยู่น้ำพ่อ
โอ้เป็นงัวเพศคุ้ยเพศเมียเนาะ
เพศเมียลูก ลูกบ้านบ่อว่าท่านว่าแต่ว่าเขาเสียบตัว
ตัวเนี้ย
เออพอเอาพอซื้อทองแม่แม่มันมา
อืมเป็นลูกบานบอเสียบตัวมาที
เสียบตัวเขาแบบแบบเขาแก้มากัน เสียบอยู่บ้านเลยว่าโทษ
อืม โค้มตัวอยู่บ้านเลย
โทษตัวโทษไปเอามาเสียบอยู่บ้านเลยว่าท่าน
โอ้ครับครับครับ
แต่ว่าบ่บ่มีบ่มีใบมีเบอร์ดอกเพราะว่าบ่ได้เอาน้ำเขามา
อืมตัวนี้บ่มีใบมีเบอร์เนาะนี่ตัวนี้
เออแต่ว่าเขาว่าเสียบตัวอยู่บ่มีพออยู่
มีพออยู่เนาะ
เออ
ตัวนี้จักจักปีแล้วพอพ่อปีไป
ได้วันที่สี่เนี่ย ที่สี่ตุลาเนี่ยอีกว่า
ที่ สี่สี่ตุลาครบปีหนึ่งอ่าครบขวบเนาะ
อีก ปีหนึ่งเลยมันเกิดเกิดอยู่น้ำพ่อ
สี่ตุลาครบขวบครับ โอ้
เพราะสนเขาเราเนี่ย
นี่ตาโตงามๆมันอ้วนของเราเนี่ยเลี้ยงกับปล่อยกินหญ้าธรรมชาติได้เนาะพอเนาะ
เออก็ถือว่าก็ล่ามแม่มันไว้ก็ปล่อย
อืม
กิน
กับผูกจะแต่ห้องน้ำสาวโอ้แดดมากนี่
บ่ได้ถามหาแดดดอก
บ่มีแดดในห้องน้ำสาเนาะ
บ่
ห่มซ้ำสาครับห่มคอต่อไปหันเนาะ นี่บ่น่ายพอ
เออนี่ล่ะ
โอ้บ่เป็นตาได้กินข้าวดอกนี่แห้งปานนี้เนาะพอเนาะ
โอ้ยรอนี่มิตรสิลามกล้วยใส่แล้ว
ลามใส่รถพ่อนี่ผมว่า ให้ลามกล้วยกินเท่ากันเปียงจะค่อยขายมันนี่ผมว่า
บอกขันมีผู้เดือเขาพอว่าช่วงช่วงนี้พอบ่บ่ค่อยสบายแล้ว
เออก็เลยอยากปล่อย
ยายก็
วันนี้บ่สบายเนาะ
มีอายุแล้ว
ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับพุ่นแต่แม่มันนะ
พูดละแม่มันนะ
โอ้นี่พาเบิ่งลูกก่อนเนาะ บัดนี้ขายแม่กับลูกครบนี่ขายเท่าไหร่พอ
ว่าสิบสอง
ว่าสิบสอง
เออ
ราคาพอห้องว่าสิบสองแม่ลูกนะครับนี่เบิ่งเอาครับนี่ลูกมัน นี่ครับ
ที่น้ำส้มซื้อมาไหนอีเนี่ย
น้องน้ำสมเนาะ
เออ
นะครับหาง
มีซื้ออยู่น้ำส้ม
หางขา อ่ะยางดีอยู่ครับ ยางดีสุดตัว นี่ครับ แม่นี่ก็สิบสองบ่พอ
ครับแม่นี่ก็สิบสอง
แม่นี่ก็สิบสองทับ ไปให้เรียบร้อยเนาะพอเนาะ
เรียบร้อยแม่ท้องสาว
ทองสาวครับแม่นี่บัดนี้ไปเบิ้งตัวไปเบิ้งตัวแม่มันเนาะพอเนาะ
แม่มันพี่ มาสิมา ลงมาสิ พอซื้อท้องแม่นั่นมา
อืม
วันนี้ได้ท้องอีกแล้ว
นี่ครับ แม่ของน้องน้ำสมเนาะ
เออแม่
นี่ครับแม่ของน้องน้ำสมครับ
เดี๋ยว
อืม มีท้องบ่พอเนี่ย
มี
จักเดือนครับ
สิบเก้ามิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา ได้สามเดือนกว่า
ผ่านสามเดือนแล้ว
ผ่านแล้ว
ทับไอ้ยังไว้ในท้องครับ
หงยก
โอ้
หมอเนี่ย
ตัวนี้ใส่หงยก
เออมีใบมี
ครับ แม่นี่
หลอดพร้อม
ในท้องสามเดือนแล้วเนาะพอเนาะ
สามเดือนผ่านแล้วล่ะ
สามเดือนผ่านแล้วครับสบายเลยเนี่ย พี่น้องซื้อไปก็รอเบิ่งลูกหงยกเลย
ลูกหงยก
มีใบมีเบอร์มีหลอดเนาะ
เดี๋ยว
นี่ครับ
มี
ลูกหงยกในท้องเนาะครับเนาะ
เออในทอง
คุ้ยตัวนี้ลูกใดมันพอในท้อง
ฮะ
ลูกใดมัน
หงยกว่ะ
บ่ลูกที่ไหนครับในท้อง
ลูกมันสีไหนที
บ่ลูกลูกที่เท่าไหร่ตัวต่อไป
ลูกที่สองที่สอง
โอ้ตัวลูกที่สอง
นั่นลูกที่หนึ่งเนี่ย
อืมตัวเบิ้งหันน้องน้ำฝนนี่ลูกที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
น้องสายน้ำสมเนาะ
เอาไปน้ำสม
ลูกที่หนึ่ง
ลูกนี้ที่สอง
ในท้องนี่ลูกของหงยกเป็นลูกที่สอง
ลูกที่สอง้
โอ
ควายเมียอยู่พอพอสิบ่ใบ ใครเกินลูกสามไปแล้วพอสิบ่ใบ
<laughs> บ่บ่เล่นเลย
บ่เล่นบ่เล่นน้ำเลย
โอ้นี่
เพราะว่าเพราะว่าควายพอมันเลี้ยงว่ามันควายพอเอาไป
สิ อืมครับ สิหาตะมูไอ้หนุ่มๆมาเลี้ยงเนาะพอเนาะ
นุ่มๆมาเลี้ยง
อืมครับ
พอเอาแบบนั้น
อืม นี่พอห้องไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกบัดเนี่ย
แม่นี่ก็ว่าสิบสองกันละ
สิบสองคือกันเนาะอืม
เออสิบสองกัน
ครับนี่ลูก
ท้องสองนี่ท้องที่สอง
ลูก ลูกกำลังยางมาหาแม่นี่
เออนี่แหละลูกมัน
นี่ครับแม่ลูกนี่อีพอเราห้องไว้แสนสองเนาะ
แสนสอง
คุยพอนี่มีตัวงามตัวนี่เนาะ
แต่ว่ามัน
ตัวแม่สาวน้อยนี่ก็งามนี่พอน่ะ
ไว้
เยี่ยงมือรุ่นงามดีนั่น
<laughs> กันมัน
ถึกตากรรมการได้เด้
กันมันพ่อพ่อ นั่นแหละพ่อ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 ท่านว่าเลยกันพ่อถ้าทับไป
เบิ่งลูกมันไปเรื่อยดิ
เบิ้งลูกมันไปเรื่อยๆ
เอาครับโคมนี่ห้องสิบสอง ลูกก็งามแม่ก็งาม
นี่ละนี่ละเทียมกันนี่ละ
อืมยืนเทียมกันแล้วครับนี่
เล็บหน้าตา
หน้าตาดีเหมือนนะพอเนาะ
ดีหมดละ
เล็บใส่ได้
ใส่ได้
หน้าตาดีหมดครับนี่ นี่ลูกเพิ่น
แน่
มันตื่นคนใหม่สิหรอพ่อ
เออมันกินไหม เดี๋ยว ท่ายดีนาดีสุโตนั่นแหละเดี๋ยว
ครับ ท่ายดีหน้าดีมัดสุดตัวนะพอเนาะ
บ่เสียจากตัวดอกดีสุดโต
ท่ายดีหน้าดีมัดสุดตัวบ่มีเสียจักตัวเนาะครับเนาะ
บ่
ครับมือนี่สี่ตัวพามาเบิ่งง่วยคุยพอสีนะครับ อยากได้ตัวใดแม่ใดก็ค่อยทักมานะครับก็ทักมาเบอร์ นี่นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง สี่นะครับเนาะพอสีแม่เล็ก บ้านน้องจิกตำบลน้องจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะอยากได้ก็ทักมาเบิ่งนะครับเนาะหรืออยากมาเบิ่งตัวจริงนะพอเนาะ
ถือว่าเบิ่งตัวจริงกะ
มาเบิ่งเอาตัวจริงอยู่หน้าเล่าพี่ละนี่คุ้ยกับอยู่หน้าเนาะคุ้ยเอาไว้หน้า ก็มาลูมาค้ำมาจูงเบิ่งครับว่ามันเหมาะสมซ้ำใดเนาะครับเนาะพี่น้องอยากเห็นตัวจริงก็มาเบิ่งมาลูมาค้ำมาบายเอาเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่ครับงัวคุ้ยพอสีนะครับ ครับคุ้ยงามผู้เฒ่านะครับเนาะ บ่ถือตาเพิ่นนี่บ่จับเลยเหรอครับ
บ่จับ
มันต้องมีตำราผู้เฒ่าเนาะ แม่สาวน้อยตัวนี้แข้งขาใหญ่ แข้งขาให้หนังหนาหนังดีสีดี
มีพอมีพออยู่ เนี่ยเนี่ย
แต่มีพอแต่ว่าบ่ฮู้
บ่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 พอบ่เห็นพอมัน
แค่บ่เห็นพอมันซื่อเนาะ
เออพอพอเสียบตัวว่าเขาเขา ท้องมา
อืม
ก็ น้องสายเจ้าของล่ะบอกเอาน้องสายพ่อนี่ล่ะบอกว่าเขาเสียบตัวมา
โอ้ ครับครับ ครับ
บอกพ่อไปเอา บ่ว่าเลยกล้วยมูเนี่ย
คันอยู่ดีมีแห้งบ่บ่จ่ายบ่เจ้าขายเลยเนาะพอเนาะ
บ่
ครับงามสุดโตครับ งามสุดโต แม่สาวนี่ก็งามท้องเรียบร้อยแล้วแม่นี่ แม่นี่ก็งาม แม่สาวน้อยนี่ก็งามครับนี่เบิ่งดากแม่สาวน้อยนี่งามครับนี่ <laughs> สีก็งามดากก็งามครับกกหางใหญ่ เงาขาใหญ่ครับนี่
แม่มันถ่ายท้อองมาพอว่า ไว้แม่เนี่ย
แม่นี่ถ่ายบักใหญ่เลยติพอถ่ายทองค์ติ
โอ้ยกันท่านพ่อว่าไหวหรอก
โอ้คัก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 นี่ แม่นี่คักกูดอก แม่นี่ก็คักแม่นั่นก็ใส่พอไว้ดี
ใส่พอไว้ดีสุดโต
ราคา ใส่พอไว้ดีสุดโตมีใบมีหลอด
มี
ให้เรียบร้อยเนาะพอเนาะ
มี
อืมอยากได้ยังค่อยมาเบิ่งเอาใบหลอดเนาะ ครับนี่ งามงามงาม พูดอะ ภาพเบิ่งหน้าแม่นี่เนี่ยผมมักแม่นี่นี่ <laughs> เล็บก็ใหญ่ปากก็ใหญ่ครับ
สี่โมงนี่พอจะเอาควายเขาเขาห่มหมด
อ๋อครับ งามพองามตัวนี้งาม
สี่โมงนี่
ตัวนี้หาหมื่นเนาะพอเนาะ
ครับ เพราะว่าหาหามือ
ครับอยากได้ทักมาครับเนาะ นี่ สวยสวยหมดสุดโตครับเป็นเป็นคุยแม่หมดเลยสี่แม่ครับ
ที่แม่
สี่แม่ งามหมดสุดโตมองเลี้ยงเล่าก็ดีได้เนี่ย มองห่มก็ดีครับห่มเขาเงาก็ดี
ว่าได้ถามหาแดดหรอก
อันนี้เป็นคุยเลี้ยงอยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะครับบ่ได้กินหัวอาหารบ่ได้กิน
บ่บ่บ่ทันได้กินหยัง
บ่ได้กินห้ำ
บ่บ่มี
คือคือกินแต่หยาน้ำมูนี่
เออกินได้หยาน้ำมูนี่ธรรมชาติ
บัดนี้ บัดนี้มีบ่อมีบ่อน้ำลงพร้อมนะครับนี่
เออ บ่อน้ำใหญ่อยู่พุ่นของพ่อที่ไรพุ่นนี่
โอ้อยู่พุ่นก็มี
อยู่กลางทุ่ง
อยู่กลางทงมีอีกสี่ไร
ที่ไร
อู้เป็นตาเหมาะสำหรับเลี้ยงควายคักเด้เนาะ เหมาะเหมาะเหมาะ
น้ำน้ำมันมันมันกินน้ำบาดาล
โอ้ บ่กินน้ำสะ
บ่ไปนอนซื่อ
ไปนอนซื้อน้ำบาดาล
นั่นเขามาเบิ่งอีกเร็วนั่นลูกกล้วย
เอาครับ มีในหอยมาเบิ่งอีกแล้วครับ วันนี้ก็สิปิดคลิปอยู่นี่เนาะพอเนาะ จังคอยพ่อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะครับเนาะอยากได้ยังไงก็ โทรมา จองไว้ก็ได้เนาะครับพอเนาะโทรมาหาเบอร์ที่พอสีนี่ครับพันอยากได้เนาะครับนะเบอร์ก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง สี่ครับสี่โตสี่แม่ครับมีงามๆนะครับเนาะหรืออยากว่าเบิ่งเอาอยู่
นะ
หน้าก็ได้นะครับเนาะอยู่บ้านน้องจิกตำบลน้องจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะครับคลิปนี้นั่นนี่นั่นทั่วกะพาเบิ่งคุยงามๆนะครับเนาะคุยผู้เฒ่าเลี้ยงนะครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ นี่เขาก็มาเบิ่งควาย
อืม